ยิ้มหวานหวาน เรียกป๊าป๊าสิ
ป๊า
แม่หนูชื่ออะไรคะ
ด้วย
ป๊าป๊าหนูชื่ออะไร
ด้วย
ยศแล้วหนูชื่ออะไร
ยี่จ๋า
ยี่จ๋าแล้วคุณตาคุณตาจ๋าเปล่า ตาจ๋าป่ะคะ <laughs> เรียกตาจ๋าสิ เรียกตาจ๋าก่อนเลย เรียกมาด้วยมาก่อนเลย
มา
มายายอ่ะ หืมยาย
หมี
หมีหมีหมีน้องยีรักแม่แค่ไหน
ป้า
เอาฟ้ารักป๊าป๊าแค่ไหน ยิ้มหวานอีกทีสิ <laughs> หนูชื่ออะไรนะคนที่ชื่อ
ด้วย
ป๊าป๊าชื่ออะไรยี่จ๋าจมูกอยู่ไหนคะหมูกจมูก ปากค่ะ หูหูหูอยู่ไหนหู ผมผมผม แก้ม แก้ม ตาอยู่ไหนตา ตาอยู่ไหน เก่งมาก ตบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ โอเค บ๊ายบายกันบ๊ายบาย จุ๊บด้วย โอเค